ยังเหลืออีกสองคู่สำหรับเดทในฝันของเราค่ำคืนนี้นะครับ เมื่อกี้นี้เบรกไว้นิดนึงหลายคนคงจะแบบว่า แต่ก็ต้องไปเจอสปอนเซอร์ที่น่ารักก่อน
ค่ะ
กลับมาอ่ะใส่เต็ม
สัตว์จัดเต็มเลยนะ
มา
ขอเชิญคุณไรอัน
นี่ เดี๋ยว น้องอั้นพี่
ขา
น้องอั้น
ขา
มันเขียนได้ทุกคำเลยไหม
ทุกคำค่ะ
บนแว่นนี้เหรอ
I love you นี่ I love you
ได้ทุกคำค่ะพี่คริส
เจ๋งปะเออเจ๋งซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
หนูขายสั่งหนูได้
เอ้ย เฮ้ยคนนี้ลูกค้า pre-order เต็มเลยนะไรอัน
คุณแม่เขาฝากคำถามมา
คุณแม่ฝากคำถามมาซึ่งคุณพี่เชื่อว่าคำถามนี้น่าจะเหมาะกับไรอันมาก
ตอบนี่มันต้องใช้ตาช่องใช้ตาอันนี้ขอพี่ขอพี่ดูซิ
ถ้าสมมติว่าไรอันแต่งงานกับคุณดี้
ค่ะ
แล้วในงานแต่งงานนั้นเนี่ย ไรอันจะเลือกจัดเป็นธีมอะไร
ค่ะ
แล้วก็ให้คุณดี้เนี่ยแต่ง costume เป็นอะไรจัดมาเลยให้ชิค
ขอบพระคุณสำหรับคำถามค่ะสำหรับคุณมาดี้แล้วถ้าหนูต้องแต่งงานด้วยคอนเซ็ปต์ที่เหมาะที่สุดก็คงจะเป็นมูแรงรูท ถามว่าคุณแม่ต้องใส่ชุดอะไร Lady Marmalade คู่กับหนูเลยค่ะคุณแม่
เจ้าสาวใส่ Lady Marmalade แล้วเจ้าบ่าวอ่ะ
หนูก็ Lady Marmalade กับคุณแม่คู่กันสิคะ
อ๋อใส่เหมือนกัน
แข่งกันสวยความรัก ไม่มีคำจำกัดเพศค่ะ
และตอนนี้เรานึกถึงภาพ เอ็ม วี เป็นพี่ดี้เดินมา Lady สไลด์มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็แบบว่า
แล้วเป็น
อ้าวไปลองรุ่น
เชิญค่ะ
อ้าวต่อ
อยากไปเลยอ่ะอยากไปงานแต่งงานนั้นเลยอ่ะอ่ะขอเชิญคุณเดียค่ะ
ไม่ แล้วจะบอกว่าเพื่อนๆที่งานแต่งงานนี่นะเพื่อนฝั่งนี้ก็ใช่เลย
นี่ไงชุติมา Lady Marmalade กันหมด
เออ
แล้วห้าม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 รู้เรื่องนะว่าเราคุยอะไรกันไปล้าง ถ้าสมมุติว่าคุณเดียแต่งงานกับคุณดี้ คุณเดียมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าในงานแต่งงานนั้นเนี่ยจะเลือกจัดเป็นธีมอะไรแล้วคุณเดียอยากจะให้คุณดี้ใส่ชุดอะไรเป็นชุดเจ้าสาวเชิญค่ะ
แน่นอนครับผมชอบแบบไทยๆแล้วก็ ผมชอบในกีฬามวยไทย ผมก็ต้องเป็นธีมมวยไทยอยู่แล้วครับ
มวยไทย
อ่าแล้วคุณดี้ใส่ชุดอะไรครับ
ก็ชุดเจ้าสาวครับก็จะเป็น นักมวยหญิงแล้วกันครับ
เหรอ
ผมว่าอย่างพี่ดี้นะถ้าใส่ชุดนักมวยหญิงแล้ว sexy ที่สุดครับ
แล้วแพ็คเขาด้วยแพ็คเขาด้วยการท้องเขาด้วยนะ
sexy ที่สุด เชิญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนตรงนั้นระวังระวังด้วยนะ
ระวังจะกินนะ
ระวังด้วยนะ
สิบวินาทีครับพี่ดี้เริ่มครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
หันซ้าย หันขวา อนาคตผัวของชนาจะเป็นคนไหน ตัดสินใจแล้วกันนะ
ค่ะ
Voulez-vous
เออเออ
อ้าวยินดีด้วยขอบคุณมากครับ
เชิญค่ะ
อ้าวพาแม่ไปด้วย
หนุ่มนายแบบนะคะโหหน้ากับหุ่นทุกอย่าง perfect มาก ๆ เลยจากทีมพี่ดี แต่ว่าโดนตัดความสัมพันธ์จะได้ทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่โลกนี้มันอยู่ยากจริงๆครับ ผมเนี่ยชายแท้ครับ
เออ
แต่ดันไปเลือก ชายสาวแตกอะครับ
บ้า
ไม่เข้าใจครับ
จริงปะเนี่ยอ่าฝากอะไรถึงพี่ดีหน่อยค่ะ
พี่ดี้ครับสวรรค์อยู่ตรงหน้าแท้ๆพี่กลับเลือกจะลงนรกนะครับ โชคดีแล้วกันครับ
และสุดท้ายพี่ฮันนี่
ทีมพี่ฮันนี่ขอเชิญคุณอาร์ตค่ะ คุณอาร์ตคะ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าคุณกับคุณฮันนี่เนี่ยรักกันแล้วจู่ๆวันหนึ่งคุณฮันนี่เขาดันเป็นโรคอัลไซเมอร์
ครับ
ลืมไปหมดเลยนะว่าเคยรักคุณยังไงความรักลืมคุณไปเลย
ครับผม
คุณจะมีวิธีอะไรที่เรียกความทรงจำคุณฮันนี่เกี่ยวกับคุณกลับมาเชิญค่ะ
สำหรับผมนะครับผมก็จะเป็นคนที่พี่รักพี่ฮันนี่เป็นคนเดิมคนนี้และดูแลพี่ฮันนี่ตลอดไปครับพาไปที่พี่ฮันนี่ชอบไปและ พาพี่ฮันนี่ร้องเพลงที่พี่ฮันนี่ชอบทุกคืนก่อนนอนครับผม
อืม
อ่ะเชิญครับ
เชิญค่ะ
นี่ครับ
ต่อไปเชิญค่ะอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์มาเชิญค่ะ คุณโอ้ยใหญ่มาก ตกใจคุณขวัญคะถ้าสมมติคุณกับคุณฮันนี่เนี่ยคบกันเป็นแฟนกันแล้วจู่ๆวันหนึ่งคุณฮันนี่เป็นโรคอัลไซเมอร์
ครับ ครับ
คุณจะมีวิธีการใดที่ทำให้คุณฮันนี่กลับมาจำคุณได้อีกครั้งหนึ่งเชิญค่ะ
ครับผมก็คงจะพา พี่ฮันนี่ไปในที่ที่แรกที่เราเคยพบกันแล้วก็จะทำทำทุกอย่างเหมือนเดิมถึงแม้ว่าพี่ฮันนี่จะเรียกความทรงจำกลับคืนมาไม่ได้ผมก็จะดูแลพี่ฮันนี่จนวันสุดท้ายของชีวิตครับ
อ่ะเชิญค่ะคุณขวัญเชิญ
อ้าวเชิญ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับ เอาล่ะ ปิดท้ายท้ายสุดกับคู่สุดท้ายสิบวินาทีครับพี่ฮันนี่เริ่มครับ จะมี I love you ขึ้นมาด้วย เชิญครับ
ไม่ลื่นแล้วนะ
ค่อยๆค่อยๆ
อ่าโอเคแล้ว นะครับโอเค เชิญครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรี
เชิญค่ะ
ยม
อ่าขอบคุณน้องอาร์ตยินดีด้วยครับ
ขออนุญาตครับพี่ฮันนี่เดี๋ยวผมอุ้มไปครับ
ไปเลย อ้าว อ้าว โอ้โห ต้องบอกเลยว่า
หนุ่มตัวเล็กหน้าหวานนะคะ เสียงหวานด้วยจากทีมพี่ฮันนี่นั่นเองนะคะ มาถึงรอบนี้จนได้ แต่ว่าก็โดนตัดความสัมพันธ์ซะงั้นน่ะ พี่ฮันนี่เขาตัดความสัมพันธ์กับคุณทำไมคุณไม่แพ้ใครเข้าอ่ะอีกคนน่ะ
อ่าแพ้พี่ล่ำครับ
อ๋อแบบ
ตัวใหญ่ๆเลยปิ๊กเลยใช่ครับ
ซิกแพคบึกๆมาเลยนะคะเอาฝากอะไรถึงพี่ฮันนี่หน่อยค่ะที่เขาไม่ยอมเลือกคุณค่ะ
ผมก็อยากจะฝากบอกพี่ฮันนี่นะครับบอกว่า เล็กๆอย่างมั่นใจดีกว่าใหญ่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ
ปิดจ็อบวันนี้ได้อย่างสวยงามจริงๆ ขอบคุณ The Choice และหนุ่มๆของเราทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าสนุกสนานและ The Choice ของแต่ละเราแต่ละคนแซ่บมากๆ
นี่หนูอยากไปดูเดทในฝันคู่พี่ดีมากเลยนะมูแรงรูชแน่ๆเลยอ่ะ
ขอให้สมหวังนะครับ และทุกคนก็เช่นเดียวกันครับ
เลิศอ่ะ
ทางบ้านครับสมัครกันเข้ามา เพราะว่าที่นี่ที่เดียวนะครับที่คุณมาคุณจะได้เจอศิลปินดาราในฝันของคุณเนี่ยนะครับถึงสี่คน
อืม
พร้อมๆกันและไม่แน่คุณอาจจะได้ไปเดทกับเขาด้วยซ้ำและที่สำคัญเขาเลือกคุณได้ คุณก็หล่อสวยเลือกเขาได้เช่นเดียวกัน วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ กลับมาเจอกันใหม่กับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบลงไปแล้วสำหรับการเลือกคู่เดทของสาวสวย สองพัน ปีแห่งวงการทั้ง สี่ คน ซึ่งคุณแก้วเลือกเดทกับคุณกาย คุณเอเลือกเดทกับคุณโจ คุณดี้เลือกเดทกับคุณไรอัน และคุณฮันนี่เลือกไปเดทกับคุณขวัญ บรรยากาศเดทที่แสนโรแมนติกของทั้งสี่คู่จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่คู่แรก คู่เดทกอไก่อย่างคุณกายและคุณแก้วอภิรดี ที่พากันมาสวีวีวีในบรรยากาศเก่าๆแนวงานวัดย้อนยุค ทั้งคู่พากันย้อนรอยกันแบบสนุกหวานไม่แคร์สื่อกันเลยทีเดียว งานนี้ใครที่มาเดี่ยวๆ รับรองต้องอิจฉาจนต้องเหลียวหลัง มัวแต่มองจนตาร้อนเผลอไม่ระวัง มีหลังหักหลังพังกันแน่นอน คู่ต่อมาด้านหนุ่มตาน้ำข้าวอย่างคุณโจและสาวตาโตอย่างคุณเอที่พากันมาเดทจนคนรอบข้างอิจฉาจนตาเหล่เพราะทั้งคู่ทั้งสวยและทั้งเท่กลายเป็นคู่ที่มีเสน่ห์เกินห้ามใจ เดินไปไหนก็หวานใส่กันตลอด เดี๋ยวพิงเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวกอด หยอดน้ำตาลกันไม่มีเบื่อ ถ้าความหวานมีแบบเหลือๆก็โปรยมาเผื่อกันบ้าง คนอ้างว้างเขาขอมา มาที่คู่เดทสายแซ่บอย่างพี่ดี้และน้องไรอันที่แม้จะพากันไปไม่ถึงร้านเดทเพราะเหตุมาจากรถพังแต่ทั้งคู่ก็ยังสามารถใช้ความแซ่บให้เป็นพลังเติมใจให้กันเพื่อสู้ต่อแม้ไรอันจะมาสายสาวๆไม่ใช่แนวสุดหล่อแต่ก็ขอดูแลพี่ดี้อย่างเต็มที่งานนี้เลยกลายเป็นเดทสุดอารมณ์ดีการันตีว่าทั้งคู่เข้ามาสายฮาร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่สุดท้ายเมื่อคุณฮันนี่เลือกเดทกับหนุ่มกล้ามแน่นอย่างคุณขวัญทั้งสองคนจูงมือพากันมาสวีทเดินชิวๆทั้งคู่ไม่มีใครบ่นว่าหิวเพราะอิ่มอกอิ่มใจเดินจูงมือกันไปมองตากันไปจะเมนูไหนก็ดูไร้ค่าเหตุเพราะความหวานที่แสดงออกมามันล้นใจ ก็มีหนุ่มลุคแมนๆมาให้พิงให้ซบไหล่ควงกันไปแบบนี้ดูจากท่าทางคุณฮันนี่ของเราเธอช่างแฮปปี้ซะจริงๆล่ะครับ
H group. Have a good dream.